안녕하세요 여러분 สวัสดีนะครับผมพบกับผมนะครับโอจาก Learnkorean ทูเกเธอร์ และวันนี้ผมมาแนะนำนะครับ หก เทคนิคนะครับที่จะทำให้เพื่อนเนี่ยพูดได้ยาวขึ้นและก็ได้คล่องขึ้นนะครับ เอาให้เพื่อนๆเนี่ยทุกๆคนนะครับไปฝึกไปลองใช้กันดูนะครับ รับรองว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ผลแน่นอนว่าขอแต่ฝึกอย่างเป็นระบบแล้วก็ตั้งใจนะครับ เรามาดูเทคนิคที่หนึ่งกันก่อนดีกว่านะครับ เทคนิคที่หนึ่งนี้นะครับ มันเป็นการเพิ่มนะครับหลังจากที่เราพูดธรรมดาได้แล้ว เช่น 배고파요 아파요 화장실 가고 싶어요อะไรอย่างนี้ หลังจากที่พูดประมาณนี้ได้แล้วนะครับ เราจะเพิ่มเทคนิคก็คือหนึ่งเทคนิคที่ผมเรียกว่าเพิ่มตัวบุคคลครับ เพิ่มบุคคลยังไง เช่นสมมติเราบอกว่า밥 먹어요ก็เป็น เพิ่มใครเข้ามาล่ะ เช่น 친구랑 밥 먹어요หรือว่า반장님이랑 같이 밥 먹어요ส่วนเทคนิคที่สองนะครับ เพิ่มสถานที่นะครับ จากนี้ครับตอนแรกเราบอกว่า 친구랑 밥 먹어요ก็เป็นอะไรครับ 식당에 밥 먹어요 식당에 밥 먹어요หรือว่า เราใช้เป็น 마트에 밥 샀어요 สาม สามนี่ผมพูดถึงเรื่องการของเพิ่มเวลานะครับ เพิ่มเวลาเช่นเมื่อกี้กินข้าวกับเพื่อนแล้ว친구랑 밥 먹어요หรือว่า식당에 밥 먹어요หรือว่า도서관에 책을 읽어요 อย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บเพิ่มเวลานะก็คืออะไรครับ อย่างเช่น 오전 밥 먹어요 오후에 밥 먹어요หรือว่า 세 시 일어났어요 세 시 밥 먹어요 세 시 도서관에 갈 거예요นะครับ อันนี้ก็คือเวลานะ 다섯 시 일어날 거예요เทคนิคที่สี่นะครับ ก็คือการเพิ่มวันเองครับ เพิ่มวันยังไง เช่น 오늘은 밥 먹어요 내일 도서관에 갈 거예요ต่อไปเทคนิคที่ห้านะครับ เทคนิคที่ห้านี่ผมเรียกว่าเป็นเทคนิคในการให้เหตุผลนะครับ ให้เหตุผลอย่างเช่น ให้เหตุผลก็คือการใช้ 아여서หรือว่า 으니까หรือว่า 을 테니까หรือว่า 기 때문에หรือว่า 거든요หรืออื่นๆนะครับ 아여 가지고ก็ได้นะครับ ซึ่งอย่างเช่นสมมุติเรา จะไปห้างใช่ไหมครับ จะไปห้างจะไปซื้อของจะไปซื้อข้าวเนี่ย เราหิวแล้วก็บอกว่า배고파서 밥 살 거예요หรือว่า배고파서หรือว่าไอศครีม먹고 싶어서ไอไอศครีม살 거예요นี่นะต่อไปนะครับ เทคนิคที่หกนะครับ ซึ่งก็คือการเทคนิคโดยผสม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เข้ามาด้วยกันนะครับ เราจะผสมอะไรก่อนอะไรหลังก็ได้ เช่นจำได้ไหมเพิ่มคนนะ친구랑 밥 먹어요คราวนี้เพิ่มสถานที่친구랑สถานที่คืออะไร친구랑 식당에 밥 먹어요หรือเป็นมีสถานที่มีเพื่อนด้วยใช่ไหมมีเพื่อนมีสถานที่ 친구랑 도서관에 가고 싶어요นี่친구랑 백화점에 가고 싶어요 반장님이랑 저기에 저기แล้วแต่สถานที่นะ หรือว่าเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับอ่า같이 하고 싶어요 สมมติสมมติเราใช้สถานที่ก่อนนะครับ 식당에 แล้วก็เวลา 오후에 친구랑 같이 밥을 먹고 싶어요 อย่างนี้ก็ได้นะครับ คือขึ้นก่อนขึ้นหลังไม่ค่อยมีประเด็นแต่เราฝึกก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องของลำดับเนี่ยก็แบบต้องพยายามเรียงหน่อยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เราใช้เวลาใช่ไหมสมมติเราบอก오후에 오늘 อย่างนี้ 오후에 오늘 หรือจะใช้ 오늘 오후에 คือมันไม่เป็นไรเหมือนเช่นเราบอกว่าเอ๊ะวันนี้ตอนบ่ายๆหรือว่าตอนบ่ายๆวันนี้คือการจะพูดว่าตอนบ่ายๆวันนี้หรือวันนี้ตอนบ่ายๆมันไม่เป็นประเด็นนะเพราะฉะนั้นเราเราเลือกได้เลยว่า สมมติเราใช้오늘 오후에 แล้วที่ไหนต่อครับอ่า식당에 ไปที่식당จะเกิดอะไรขึ้นอ่า밥을 먹고 싶어요นะ ก็ค่อยว่ากันไปนะครับ อันนี้สามารถสลับได้อยู่แล้ว ตัวอย่างง่ายนะครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะไปที่ห้างใช่ไหม백화점에 가고 싶어요 อันนี้อยากจะไปใช่ไหมแล้วไปกับใครครับ백화점에 친구랑 같이 가고 싶어요 ถ้าอยากจะไปที่ห้างไปวันไหนไปวันนี้สมมุติว่า 백 อ่า 오늘은 백화점에 친구랑 같이 가고 싶어요 ถ้าอยากจะไปที่ห้างไปวันนี้ไปตอนบ่ายว่าไงครับ 오늘은 오후에 백화점에 ไปกับใครครับ 친구랑 같이 가고 싶어요 โอเค ก็สามารถฝึกแล้วก็ทำให้ข้อความเนี่ยมันสามารถ ยาวขึ้นไปอีกได้ แล้วเมื่อกี้ผมบอกว่าสมมติว่าถ้าอยากจะไปที่ห้างเนี่ยเพราะว่าอยากจะ ซื้อบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมสมมติว่าอยากจะซื้อมือถือใหม่ถูกต้องไหมอ่า새 폰 หรือว่า 핸드폰 새 핸드폰 เราใช้ 새 폰 ใช้ก็ได้ครับ 새 폰 사고 싶어서 นี่คือให้เหตุผลนะ 새 폰 사고 싶어서 오늘은 오후에 백화점에 กับใครครับ 친구랑 같이 가고 싶어요 อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวลองฝึกแล้วก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ก็ เพื่อนๆฝึกอย่างนี้ทุกวันนะครับ แล้วก็เพื่อนนะครับทุกๆคนนะฝึกอย่างนี้กันทุกๆวัน แล้วก็จะทำให้การพูดเนี่ยมันขยายมันสามารถพูดได้ยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าให้ฝึกเป็นประจำแล้วก็ฝึกอย่างมีวินัยนะครับ แล้วมันจะดีขึ้นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมนะครับ 좋아하면 좋아하고 구독도 해주세요. 그럼 다음 시간 또 만나요. 안녕 สวัสดีนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ